สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เปิดกรุงานโบราณยามเช้านะคะ งานวันนี้สวยมากๆ อยากจะได้ทุกชิ้นงานแต่ไม่ไหวนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านที่เอามาให้ทรายได้ present ขายนะคะ แล้วก็เป็นงานที่โบราณเก่าเก็บหาไม่มีตามท้องตลาดนะคะ เป็นงานโบราณจริงๆนะคะ ชิ้นแรกเป็นลายโฮลแปรขนองนะคะ สวยงามมากๆลายโฮลแปรขนองก็เป็นงานโบราณอยู่แล้ว ชิ้นนี้เป็นงานดั้งเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าเจือจัว ไม่ว่าการย้อมสีย้อมสีสมัยก่อนก็จะใช้สีจะเน้นสีเม็ดมะขามนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานลายโฮลแปรขนอง เป็นไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งยืนนะคะ งานสวยมากๆค่ะ สีสันนั้นสดใสมากขนาดของงานนั้นกว้างมากค่ะหนึ่งคูณสองร้อยสามสิบสองเซนติเมตรเนื้องานเนียนกริบสวยเงามากเลยนะคะ งานโบราณมากๆค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานโบราณเก่าเก็บต้องขอบคุณท่านที่เอามาให้ทรายนั้นได้ present ให้ เอฟ ซี นั้นได้งานที่มีคุณภาพเป็นงานโบราณนะคะ คุ้มค่าต่างกันงานโบราณหาซื้อไม่ได้นะคะ มีชิ้นเดียว วันนี้ก็เอามาลงให้ เอฟ ซี นั้นได้ชม เป็นงานที่สวยมากท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขาม ส่วนบนท้องผ้าจะมีสีชมพูสีเขียว สีเหลืองมีแทบทุกสีเลยนะคะ ทอได้สวยมากๆ ที่สำคัญเป็นงานที่ทรงคุณค่าเพราะว่าเป็นงานโบราณเก่าเก็บนะคะ หน้ากว้างมาก แล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะคะ วันนี้ทรายก็ได้รายละเอียดจากเจ้าของงานนะคะ เป็นคนที่สะสมผ้ามาทั้งชีวิตนะคะ ถือว่าไม่แพง หาซื้อไม่มีแล้วนะคะ มีชิ้นเดียวสำหรับลายโฮลแปรขนองย้อมได้สวยมากๆเลยนะคะ สีสันบนท้องผ้านะคะ ขนาดอของแท้ดั้งเดิมนะคะ มีการทอสอดริมแบบระยะห่างในเชิงผ้าด้านล่างนะคะ เป็นงานโบราณจริงๆนะคะ คุ้มค่าสุดๆ ราคาประมาณนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ งดงามมากๆค่ะ สีสันบนท้องผ้านะคะ ไม่ว่าสีแดง สีชมพู สีขาว สีเขียว สีฟ้า มีทุกสีเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นลายใบไม้เป็นงานโบราณเก่าเก็บเช่นกันไหมบ้านพุ่งยืนมีน้ำหนักทอสอดริมไม่ว่าเชิงบนล่างนะคะ แล้วก็ทอสอดริมอย่างหนาด้วยนะคะ กว่าจะได้งานทอสอดริมแบบนี้เราจะต้องยัดเส้นด้ายเข้าไปนะคะ แล้วก็จึงจะกระแทกแต่ละขั้นตอนนะคะ ไม่ว่า บนหรือล่างวันนี้สอดริมแน่นหนามาก เพื่อให้ผ้าของเรานั้นแข็งแรงนะคะ ดูความปราณีตของเนื้องานแล้วก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืนด้วย งานโบราณไม่มีตามท้องตลาดนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ปกติแล้วงานไหมบ้านพุ่งยืนนั้น ก็ต้องเฉียดประมาณ สามพัน นะคะ แต่วันนี้ราคาพิเศษหาซื้อไม่ได้นะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนทอสอดริมงานโบราณ สีสันบนท้องผ้านั้นสวยมากๆ งานที่มีน้ำหนักนะคะ วันนี้ทรายอาบน้ำยามือด้วยตัวของทรายเองนะคะ และทรายก็ต้องขอบคุณที่เอางานดีๆมาให้ทรายนั้นได้มา present แล้วก็เป็นงานที่ได้คุณภาพ เอฟ ซี ซื้อไปก็ได้งานที่มีคุณภาพไปสวมใส่ด้วยนะคะ สวยงามมากๆ เป็นงานที่ได้มาตรฐานนะคะ งานโบราณเก่าเก็บสนใจก็ทักมานะคะ มีชิ้นเดียวเช่นกันลายใบไม้นะคะ ชอบที่มีความสดใสบนท้องผ้าสามารถหาเสื้อผ้าใส่ได้ง่ายไม่ว่าสีชมพูสีแดงสีเหลืองสีเขียวใส่ได้ทุกสีเลยนะคะ สวยละลานตาค่ะ เพราะว่าสีนั้นสดใสทำให้เราใส่แล้วไม่แก่นะคะ สดใสเหมือนผ้านะคะ ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นนี้มีน้ำหนักนะคะ เป็นงานที่ใช้ไหมบ้านไหมน้อยทั้งพุ่งทั้งยืน ใช้แก่นกลางของเนื้อไหมจะมีน้ำหนัก เป็นเส้นเล็กก็จริงน้ำหนักดีมากเลยนะคะ สวยนิ่มพริ้วมากๆ ราคาเท่ากับไหมจุนบอกได้เลยว่าใครซื้อวันนี้คุ้มค่าสุดๆนะคะ เพราะว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยมากค่ะ เป็นสีเหลืองทองนะคะ เป็นไหมบ้านไหมเนื้อนะคะ แก่นในของเนื้องานเล็กแต่แก่นในนะคะ ชิ้นนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆต่ำกว่านี้ไม่ขายนะคะ เพราะว่าไม่มีอีกแล้ว เนื้องานสัมผัสได้นะคะ เป็นเส้นเล็ก แต่ว่าเนื้องานนั้นแน่นหนาสุดๆเลย งานโบราณสุดๆ และก็มีสภาพที่งดงามนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ เป็นสีทองสวยมากๆเช่นกันนะคะ ใครที่ชอบงานโบราณทักมาได้เลยนะคะ คุ้มค่าสุดๆ วันนี้ราคาเท่ากับไหมจุน แต่ไม่มีในท้องตลาดนะคะ นอกจากคนที่สะสมงานโบราณเก่าเก็บ จึงจะมีให้เรานั้นได้ชม เนื้องานสวยสุดๆนะคะ นิ่มพริ้วมีน้ำหนักนะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นที่สี่นะคะ เป็นลายตะขอโบราณนะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นงานทอสอดริมเช่นกันนะคะ สมัยก่อนนั้นส่วนใหญ่จะใช้สีเม็ดมะขามเป็นขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ท้องผ้าส่วนใหญ่จะเป็นสีเม็ดมะขามบนท้องผ้า ชิ้นนี้จะมีสีชมพูสีแดงสีเขียว เป็นงานทอสอดริมเช่นกันนะคะ แน่นหนาด้วยงานทอสอดริม ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะ วันนี้ทั้งคลิปเป็นงานสามตะกอทุกชิ้นงานนะคะ เป็นงานโบราณทั้งหมดเลยนะคะ น้ำยามือทุกชิ้นงานนะคะ ล้างสีสะอาดสะอ้านนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ งานไหมบ้านนั้น ยิ่งอาบน้ำยายิ่งสวยนะคะ มีความแตกต่างจากไหมจุนนะคะ ไหมจุนถ้าอาบน้ำยาบ่อยสีก็จะซีดลง แต่ถ้าเป็นไหมบ้านนะคะ อาบน้ำยาก็จะยิ่งเงาสวยสำหรับเนื้องานนะคะ ทุกชิ้นงานในวันนี้เป็นไหมบ้านนะคะงานโบราณด้วย ทุกชิ้นงานอาบน้ำยามือนะคะ เช็ครายละเอียดให้ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะทำด้วยใจนะคะ เพราะว่าเป็นคนรักผ้าไหม มาดูชิ้นที่ห้าสวยมากๆ ชิ้นนี้ก็เก่ามากๆเช่นกันนะคะ บนท้องผ้าจะมีลายผสมไม่ว่าดอกมะเขือแล้วก็มีลายอื่นๆ สีเขาสวยมากๆค่ะ ชิ้นนี้น่าจะเป็นงานที่มีอายุมาก และก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืน ไหมน้อยเนื้อแน่นหนามากค่ะ มีเชิงบนล่าง คู่ปราณีตเหมือนใช้ไม้บรรทัดในการวัดแล้วก็ทอด้วยนะคะ สีสันสวยมากๆค่ะ หางานโบราณไม่มีอีกแล้วนะคะ แน่นหนามีน้ำหนัก ราคาประมาณนี้ถือว่าไม่แพง เพราะว่าเป็นงานโบราณเก่าเก็บสะสมมากกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ เจ้าของงานเป็นคนที่รักผ้าไหมนะคะ วันนี้ทรายก็ได้มาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชม รีบจับรีบจองนะคะ เพราะว่างานโบราณไม่ได้มีทั่วๆไปนะคะ มีเชิงบนล่างคู่นะคะ แล้วบนท้องผ้านั้นหาสีแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ตั้งแต่ขายมาไม่เคยเจองานที่มีสีสันบนท้องผ้าแบบนี้นะคะ สวยมาก ไม่เหมือนใครเลยนะคะ แล้วก็มีเชิงบนล่างคู่ งานปราณีตจริงๆนะคะ ไม่ใช่ไหมน้อยนะคะ เป็นไหมเนื้อ ไหมเนื้อจะมีเส้นที่ใหญ่กว่าไหมน้อยนะคะ มีน้ำหนักกว่าเพราะว่าใช้หลอดกลางของเส้นไหมมาทอ การทอนั้นก็จะมีการแยกเป็นสามระดับนะคะ อย่างข้างนอกเปลือกหลอดนั้นก็จะเรียกว่าไหมเปลือก หลังจากที่ทอไหมเปลือกเสร็จแล้วก็จะใช้แกนกลางนี้แหละสำหรับการทอจึงจะได้งานที่แน่นหนา เพราะว่าแกนกลางนั้นจะไม่มีอาตะปุ่มตะป่ำใช้ไหมเนื้ออย่างเดียวนะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นต่อไปชิ้นนี้ก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็นงานโบราณเก่าเก็บดูเจือจัวนะคะ สวยจริงๆ เป็นงานที่หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ บนท้องผ้าสีสันนั้นสวยมากค่ะ สีอาจจะดูจัดจ้านไปนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นไหมบ้านพุ่งยืนจะเล่นแสงนะคะ เวลาเจอแสงจะสีสะท้อนออกมาให้งดงาม สีจะดูสดนะคะ งานจริงไม่ได้สดร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ แต่ว่าสวยมากๆค่ะเป็นฟิล์มห้าสิบนะคะ งานโบราณเช่นกันนะคะ ทรายก็หลงรักเหมือนกันนะคะ วันนี้ทรายอาบน้ำยาด้วยตัวเองนะคะ รักทุกชิ้นงานเลยนะคะ คัดพิเศษสำหรับคลิปนี้เปิดกรุโบราณเลยนะคะ รีบจับจองนะคะ ขายไม่ได้อ่าต้องเก็บเองนะคะ หาเงินส่งเจ้าของงานนะคะ ไปช่วยทางวัดอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่มีคนสะสมมาแล้วก็ให้ทรายมาขายนะคะ ถือว่าเป็นบุญอย่างมากเลยที่ได้งานโบราณสะสมมาขายให้กับ เอฟ ซี นะคะ คนที่รักจริงๆ จึงจะได้งานโบราณแบบนี้สะสมไว้นะคะ สวยทุกชิ้นงานในวันนี้เพราะว่าเป็นงานโบราณจริงๆนะคะใครยังไม่มีงานโบราณก็ลองเก็บดูสักชิ้นหนึ่งไปนั่งดูก็มีความสุขเช่นกันนะคะสายก็นั่งดูทุกๆวันนะคะชิ้นต่อไปนะคะชิ้นนี้จะเป็นหมี่คั่นไหมบ้านพุ่งยืนงานโบราณเก่าเก็บเช่นกันนะคะเป็นงานที่ใช้แกนกลางของหลอดด้ายทอนะคะเนื้อก็จะมีสปริงและก็สวยด้วยไหมบ้านพุ่งยืนนั้นมีคุณค่านะคะเพราะว่าเนื้องานนั้นจะมีสปริงเนื้อจะมีความนุ่มหรือว่าเป็นงานที่มีออร่าเวลาเจอแดดก็จะมีความงดงามเงาสวยเวลาถ่ายรูปก็จะเล่นแสงนะคะสวมใส่สบายด้วยนะคะเนื้อจะเย็นสบายเจออากาศร้อนก็จะทำให้เรานั้นเย็นเจออากาศเย็นก็จะทำให้อบอุ่นนะคะมีความพิเศษจริงๆนะคะเนื้อก็จะเงาสวยด้วยชิ้นนี้ก็จะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนไหมแก่นกลางไหมเนื้อนะคะงานโบราณเก่าเก็บเช่นกันนะคะเป็นงานที่ทอแบบปราณีตทุกชิ้นงานคนที่สะสมนั้นก็ต้องสะสมงานสวยการทอต้องเป๊ะนะคะก็ดูแต่ละชิ้นงาน เอฟ ซี สามารถสังเกตดูได้นะคะเพราะว่าแต่ละชิ้นงานนั้นออกมาเป๊ะๆไม่มีสีเลอะเข้าหากันนะคะมัดได้สวยแล้วก็ทอได้ปราณีตทุกชิ้นงานนะคะขอบคุณมากๆค่ะรีบจับจองค่ะ